สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ก็ กลับมาอยู่กับเกม Donkey Kong นะครับในฉากที่2นะครับ ก็ เป็นฉากที่เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีฝนตกด้วยนะครับ ก็ ค่อยๆระวังเลยนะครับ เอาจนได้ดีนะเนี่ย มันจะมีเชือกโหนด้วยนะครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บต้องระวังนะครับ ปึ๊บปีนเข้าไปแล้วก็กระโดด พุ่มเข้าไป เหยียบ แล้วก็โหน แบบทาซานเลยนะ โหนเข้าไปเอา ขออีกทีครับขออีกทีขออีกที แม่มันสนุกอย่างนี้เนี่ยมันสนุกตรงที่นี้นะครับก็คือเอาจนได้เอา ครับ โอ้นี่ต้องตาม เจอแล้วเจอดองกี้เจอดองกี้แล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับ โอน อึ๊บโอเค อึ๊บ นี่เลย นี่เลยนะครับ อึ๊บ หยิบระเบิดอินที่เอาระเบิดตุ้ม อึ๊บ อึ๊บ Donkey Kong โอ้ย ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มนะฮะกลับมาฟาร์มก็กลับมาฟาร์มได้ครับ อึ๊บ อึ๊บ เอา เกมนี้ ล่วงจนได้ <laughs> โอ้เริ่มใหม่ได้เหรอ อ๋อเริ่มจากตรงนี้ อึ๊บนี่ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เป็นฉากที่ต้องระมัดเอาโดนจนได้โอ้ย แม่ <laughs> ดีนะครับก็ เล่นได้เต้นได้ทุกเพศทุกวัยนะเป็นเกมที่น่ารักมาก มันเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นเลย น่านไงมันยังไม่ทันขาดคำ อึบ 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 นี่ นะครับ ตำนานเกมเก่า อึบ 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 โอเค นะครับฝ่าแดดฝ่าฝนมาได้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ